รวมทั้งเรื่องของสัญญากับทางต้นสังกัดด้วยนะครับ กลับมาแล้วครับ รับงานอีเวนต์แล้วสำหรับเวียร์ ศุกลวัฒน์ครับ ล่าสุดก็พบสื่อนะยอมรับว่าตื่นเต้น หลังจากหายไปนะช่วงโควิดนะส่วนเรื่องสัญญาก็พูดได้เต็มปากให้แฟนๆได้สบายใจนะว่าตอนนี้สัญญากับทางช่องต้นสังกัดนะฮะต่อแล้วนะมากกว่า 2 ปีแล้วก็มีละคร 2 เรื่องนะครับ ส่วนเรื่องที่ไปดูที่ที่เขาใหญ่เนี่ยที่เตรียม จะทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ยหลายคนก็จับตามองว่าเอ๊ะสร้างเรือนหอหรืออย่างไร เวียก็บอกว่าแวบไปดูเฉยๆครับ อาจจะทำเป็นบ้านพักเล็กๆ ไม่ใช่สร้างเรือนหอ แต่สำหรับการสร้างเรือนหอเนี่ยมีอยู่แล้ว เนี่ยช่วงนี้ก็ยังไปแบบเรื่อยๆอยู่ไม่ชิลไม่รีบนะครับ ยอมรับว่าได้เจอเบลล่ามากขึ้น หลังจากที่สถานการณ์คลี่คลายครับ
ไม่เห็นจบมาทางนี้
อ๋อ
น่าจะแบบ production หรือว่าสคริปต์อะไรพวกนี้เขาก็จะแบบ
ดีชำนาญ
มุมมอง
เออ
เออยังไม่ได้จ่ายเลยจ้ะ
เออเออ
ที่เขาใหญ่นะครับ
ค่ะ
ก็จริงๆซื้อไว้สักพักแล้วนะครับ แล้วก็มีการต่อเติมทาสีใหม่อะไรอย่างเงี้ย จนเรียบร้อยพร้อมอะไรเงี้ย ก็ทำบุญ
คนก็เลยเข้าใจผิดเลยว่าไปดู เรือนหอ
อ๋อ
ที่สร้างเรือนหอ
นี
เรือนหอ่ของเรายังไงฮะ
เป็นบ้านพักเล็กๆของคุณน้องกับครอบครัว
อ๋อ อ่า
ครับ ตอนนี้ก็คือพยายามที่จะทำทุกอย่างให้นิ่งที่สุด ก็คือเก็บเงิน มีความสุขไปเรื่อยๆ แล้วก็วางแผนว่าเราจะต้องทำอะไรอะไรอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ เราก็คอยดูแลเอาใจใส่ ซึ่งกันและกันแล้วก็ควบคู่ไปกับการทำงาน จริง ๆ สัญญาผมจะหมดปลายปีนี้ แล้วคราวนี้ผมก็เพิ่งจะมารับละคร
ค่ะ
ก็ถ้าไม่ต่อสัญญาก็เดี๋ยวจะแปลก
อ่า
ก็ต้องรับละคร
ค่ะ
แล้วก็ต่อสัญญาที่จริงต่อสัญญา auto อยู่แล้วครับ คือ 2 ฉบับแรกก็คือจะเป็น 7 เนาะ
อืม
7 7 7 5 อะไรเงี้ย 7 แล้วก็
ค่ะ
5 แล้วก็มา 3 มา 2 อะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งมันต่อ auto อยู่แล้ว
รอบนี้ต่อกี่ปีคะพี่เวีย
รอบนี้อะครับ ไม่บอกแล้วกัน แต่ว่าก็ไม่ต่ำกว่า
อ่า
2 ครับ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ